โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ @mvp33 ครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์นะครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลา 5 ทุ่มตรง ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับปารีสแซงต์แชร์กแมงจากฝรั่งเศสจะเจอกับบาเยิร์นมิวนิกจากเยอรมันครับปารีสเนี่ยรอบที่แล้วถล่มอินเตอร์ไมอามี่มา 4-0 นะครับหลุยส์เอนริเก้มีทีมที่สมบูรณ์ด้วยซ้ำนะครับอุสมันเดมเบเล่ก็แม่แทบจะฟิต 100% แล้วครับตัวหลักๆก็11คนแรกประตูดอนนารุมมาเกมรับฮาคิมี่มาควินยอสปาโชเมนเดสตรงกลางก็ชูเอาเนเวสฟาเบียนลุยวิตินยานะครับแนวรุกเดซเรดูเอควิชาโคลัสเกเลียอุสมันเดมเบเล่โดยมีกอนซาโลลามอสกับแบลลี่บาโคล่าก็เป็นตัวสอดแทรกนะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ในขณะที่บาเยิร์นมิวนิกก็ชนะฟลามิงโกมาในรอบที่แล้ว 4-2 ครับแวงซองกอมปานีจริงๆก็มีทีมที่เกือบๆจะสมบูรณ์นะครับอาจจะขาดแค่อัลฟองโซเดวิสที่เป็นตัวหลักที่เหลือประตูนอยเออร์เกมรับก็ไลเมอร์ทาอูปาเมกาโนสตานิซิตนะครับตรงกลางโจชัวกิมมิดกับเลออนกอเลสกาแนวรุกก็ไมเคิลโอลิเซ่จามามูเซียร่าคิงส์ลีย์โกมองแฮร์รี่เคนนัดที่แล้วยิง 2 ลูกนะครับแล้วก็มีพวก เลรอยซาเน่ซาร์กานาบี้โทมัสมุลเลอร์เนี่ยเป็นตัวสอดแทรกครับเจอกันมาถ้าเอารายการสำคัญสำคัญเนี่ยมีเจอในแชมเปี้ยนลีกเมื่อ 2 ปีก่อนรอบ 16 ทีมบาเยิร์นเอาชนะไปกลับแล้วก็ล่าสุดคือปลายปีที่แล้วในแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสบาเยิร์นก็ชนะ 1-0 นะครับเท่ากับว่าเจอกัน 3 ครั้งหลังสุดบาเยิร์นชนะปารีสแซงต์แชร์กแมงหมดเลยครับแน่นอนก่อนเกมเขามองปารีสเป็นต่อเพียงแต่ว่าด้วยฟุตบอลณนาทีนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าหาทีมหยุดปารีสแซงต์แชร์กแมงยากจริงๆนะครับเพราะว่าทั้งสภาพร่างกายความฟิตแท็กติกวิธีการเล่นแม่อินเตอร์ว่าเหนียวๆยังโดนในแชมเปี้ยนลีกรอบชิงไป 5 ลูกครับบาเยิร์นเกมรับไม่ได้ดีขนาดนั้นด้วยนะครับเกมแบบนี้น่าจะต้านยากครับวัดใจปารีสแซงต์แชร์กแมงครับพี่เจตมองว่ามีโอกาสสูงจะเปิดอาจจะเบียดได้อย่างน้อย 1 ประตูใน 90 นาทีเข้ารอบให้เชียร์ปารีสแซงต์แชร์กแมงเป็นคลึงหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย